ถ้าพูดถึงเกมยิงที่โด่งดังที่สุดในโลก ก็คงไม่มีใครไม่รู้จัก Call of Duty ซีรีส์เกมที่พาเราย้อนเวลากลับไปสัมผัสสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปจนถึงสงครามเย็น และแม้แต่การรบสมมุติในอนาคต แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือ เบื้องหลังฉากมันๆ และเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นของเกมเหล่านี้ มีเรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่มากมาย เริ่มกันที่ภาคแรกสุดในปี 2003 Call of Duty ภาคนี้ พาเราไปสัมผัสสมรภูมิของสงครามโลกครั้งที่ 2 ตั้งแต่แนวรบของอเมริกา อังกฤษ และสหภาพโซเวียต โดยหนึ่งในฉากที่โดดเด่นคือการยกพลขึ้นบกที่นอร์มันดี หรือที่รู้จักกันในชื่อ D-Day เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 วันที่ทหารพันธมิตรนับแสน เสี่ยงชีวิตบุกขึ้นชายฝั่งฝรั่งเศส เพื่อโค่นล้มกองทัพนาซี ฉากนี้ในเกมถูกออกแบบขึ้นจากบันทึกจริงของทหารที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสบรรยากาศโกลาหล ความตึงเครียด และการสูญเสียอย่างใกล้ชิด Call of Duty 2 และ 3 ยังคงเดินตามรอยสงครามโลก ภารกิจต่างๆ เช่น การปีนหน้าผาที่ Pointe du Hoc หรือการรบใน Battle of the Bulge ก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น และถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในยุทธการสำคัญที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก ต่อมาในปี 2008 กับ Call of Duty World at War เกมภาคนี้หันไปเล่าเรื่องฝั่งแปซิฟิก เราได้เห็นการรบที่เกาะเปเลลิว การต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นที่ใช้ยุทธวิธียึดตายไม่ถอย ภารกิจเหล่านี้ดัดแปลงจากบันทึกการรบจริงที่โหดร้ายและสูญเสียมหาศาล จากสงครามโลกเราก้าวเข้าสู่สงครามเย็นกับซีรีส์ Black Ops ภาคแรกเปิดตัวด้วยภารกิจลอบสังหารฟิเดลคาสโตรผู้นำคิวบา แม้จะเป็นฉากสมมุติ แต่ในโลกจริง CIA เคยพยายามลอบสังหารคาสโตรจริง ๆ กว่า 600 ครั้ง ตั้งแต่สีกายาพิษ ชุดดำนำวางระเบิด ไปจนถึงแผนการที่ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ทั้งหมดก็ถูกบันทึกไว้จริง ๆ ไม่เพียงเท่านั้น Black Ops ยังหยิบเอาโครงการ MKU Ultra ของ CIA มาเป็นแกนหลักในการเล่าเรื่อง ตัวละครอเล็กซ์เมสันถูกล้างสมอง ถูกควบคุมให้ทำตามคำสั่ง และนั่นสะท้อนถึงการทดลองที่ CIA เคยทำจริง ๆ ในยุคสงครามเย็น โดยใช้ยาหรือวิธีการทางจิตวิทยาเพื่อควบคุมผู้คน Black Ops 2 ยิ่งก้าวไปไกลกว่าเดิม ด้วยการเล่าเรื่องทั้งในอดีตและอนาคต ตัวร้ายอย่างราอูเมนเนนเดส ได้แรงบันดาลใจจากผู้นำกองกำลังติดอาวุธจริง ๆ ในละตินอเมริกา และที่น่าสนใจคือ ทีมพัฒนาเกมยังได้ออลิเวอร์ นอร์ธอดีตเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐ ผู้มีบทบาทจริงในสงครามเย็น มาร่วมให้คำปรึกษาอีกด้วย ถัดมาในซีรีส์ Modern Warfare เกมไม่ได้หยิบยกเหตุการณ์จริงตรงๆ แต่ดัดแปลงจากสงครามร่วมสมัย หน่วยรบพิเศษอย่าง SAS และกองกำลังสหรัฐ ถูกออกแบบตามข้อมูลจริง หนึ่งในภารกิจที่ผู้เล่นไม่มีวันลืมคือ All Ghillied Up ภารกิจซุ่มยิงในเมืองพริพยาตของยูเครน สถานที่นี้คือเมืองจริงที่ถูกทิ้งร้างหลังเหตุการณ์เชอร์โนบิล และทีมงานใช้ภาพถ่ายจริงมาสร้างฉากเกือบทั้งหมด แต่ฉากที่ถูกพูดถึงมากที่สุดกลับอยู่ใน Modern Warfare 2 นั่นคือ No Russian ภารกิจที่ผู้เล่นแฝงตัวอยู่กับผู้ก่อการร้าย และต้องตัดสินใจว่าจะร่วมสังหารหมู่พลเรือนในสนามบินหรือไม่ แม้จะเป็นเรื่องแต่ง แต่ฉากนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก หลายประเทศถึงกับเซ็นเซอร์หรือแบนเกมทันที Modern Warfare ภาค reboot ปี 2019 ก็ไม่รอดจากเสียงวิจารณ์เช่นกัน เกมสร้างฉากที่อ้างอิงจาก Highway of Death ถนนในสงครามอ่าวเปอร์เซียที่กองทัพอเมริกากับพันธมิตร โจมตีกองทัพอิรักที่กำลังล่าถอย แต่ในเกม เหตุการณ์นี้ถูกโยนความผิดไปยังฝ่ายอื่นทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ว่ากำลังบิดเบือนประวัติศาสตร์ เมื่อซีรีส์เดินเข้าสู่ยุคอนาคตอย่าง Advanced Warfare เรื่องราวก็เปลี่ยนมาโฟกัสที่ Private Military Companies หรือบริษัททหารเอกชน ซึ่งแรงบันดาลใจมาจากองค์กรจริงอย่าง Blackwater ที่มีบทบาทในสงครามอิรักและอัฟกานิสถาน เกมสะท้อนความกลัวว่า ถ้าวันหนึ่งบริษัทเอกชนเหล่านี้มีอำนาจเกินกว่ารัฐบาล จะเกิดอะไรกับโลกใบนี้ สุดท้าย Call of Duty WWII และ Vanguard ก็พาเรากลับไปยังสงครามโลกอีกครั้ง โดยเน้นเล่าความเสียสละของหน่วยรบพิเศษที่ถูกลืมในประวัติศาสตร์ ตัวละครหลายคนได้รับแรงบันดาลใจจากทหารจริง ๆ ที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้า ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ใน Call of Duty เกมที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบันเทิง แต่ยังเป็นการนำประวัติศาสตร์มาถ่ายทอดในรูปแบบใหม่ บางครั้งก็ใกล้เคียงกับความจริง บางครั้งก็ถูกบิดเพื่อเล่าเรื่อง แต่ไม่ว่าจะอย่างไร Call of Duty ก็ยังคงเป็นซีรีส์ที่พาผู้เล่นนับร้อยล้านคนทั่วโลก ได้สัมผัสร่องรอยของสงครามจริง ที่โลกไม่อาจลืมได้